See you again soon.
นี่แหละเราคุยกับเขา เดี๋ยวครับเพื่อนๆ <laughs> ไม่มีใครคุยกับกูเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเงียบกิ๊บเอาเวนแล้วทีนี้ไม่ใช่มิดวอลไอ้เหี้ยเอ้ย อันนี้สามทางเหรอครับ
สี่แยกครับ
อ๋อครับขอบคุณครับ อ่ะสามคนเลยเหรอเออปล่อยมันล่างคนเดียวเลยไง นี่ดีครับ เมเฮลงล่างได้นะเพื่อน ให้โนแมดมันฟาร์มคนเดียวก็ได้
จริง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 กัปตันจริงครับจริงครับกัปตัน
<laughs>
นี่ตัวแข่งไหมครับเนี่ยพีจีแดนตัวแข่งไหมครับเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับผม ตั้นเองครับ
สั่งด้วยครับสั่งผมด้วยนะโอเคสั่งผมด้วยครับสั่งผมด้วย
ผมไม่ได้สั่งครับทำไมคิดอย่างนั้นอ่ะ
เล่นไม่ค่อยเก่ง ไปสั่งผมได้ครับผมเป็นลูกน้องคุณไง
อ๋อครับครับครับ
สั่งได้เลยครับสั่งได้เลยครับ ผมเป็นลูกทีมครับผม
ครับผมลงล่างนี่ครับลงล่างเนี่ยไอ แดมลงล่างลงล่าง
ไปครับไกลครับเมื่อย
ได้บอกสั่งได้ ไอ้เหี้ยด่ากันแล้วอ่ะดูดิ ไอ้เหี้ยแล้วทีมผมมันปั่นที่ผายเลยอ่ะ เอ้าจะมาบังเอ้า อะไรของแม่งวะ จะมาปัดประสาทผมได้ไงเนี่ย
เป็นไงแอ๊กผมบล็อกพวกมันให้นายอ่ะมันจะไปเอานายในป่า
มึงยังบ่เศร้าตีนะ
แอกมาแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเห็นป่ะเพื่อนจะตายเนี่ยเพื่อน
ไม่เห็นเลยเพื่อน
เฮ้ยไปเป็นกัปตันมาช่วยดิ
ไม่เห็นเฮียอะไรมึงไว้สัตว์
เออ
กัปตันเฮ้ยใช่
ปล่อยแม่งเลยไอ้เหี้ย อ๋อครับเห็นแล้วครับอุ้ย เก่งมากเลยครับ
กัปตันทำอะไร
ใจเย็นใจเย็น ผมเห็นผมก็รู้ว่าผู้คนเอาได้ไงผมก็เลยปล่อย เนี่ยโกรธเลยผมเนี่ย ก็คุณค่าได้อยู่แล้วนี่ ไอ้เหี้ยมาตาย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 
เฮ้ยนี่หายด็อกเตอร์หายด็อกเตอร์หาย มีไปเย็นด้วยระวัง
ว้าว ด็อกเตอร์หายจริงด้วยทำไมนายเรียกเรากัปตันอะ เราไม่ได้สั่งพวกนายนะ
เอ้า ก็ตอนแรกไง
ทำไมคิดอย่างนั้นอะ
ไม่ใช่อย่างนั้นเพื่อน
รู้สึกผิดเลยแหละ ไม่อยากจะพูดละ
นาน นานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
ไม่อย่างนั้นเพื่อนก็ให้นายสั่งอะดีแล้วเลยได้เล่นตามไง
เล่นลูกงอนเลย อ๋อโอเค
เออกัปตัน
แบงดีอะแบงดี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเอาเดี๋ยวเพื่อน
แบงดีแบงดี แบงดีเดี๋ยวในป่าเดี๋ยวมันให้มันดูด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 ป่าตัวจริงอะนะ
ลงไป
หยุดเดี๋ยวเพื่อนหยุดมัน
เฮ้ยใครตบนี่อะไรอ่ะ
เอามันเอามันเอามัน
ซับวะ
สวยสวย ทำดีทำดี
กูมากูมากูมาไม่ดีกูมาเยี่ยปักอ่ะ
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นยังไม่มี skill
เก่าไอ้สัตว์เอาดิไม่เย็นไม่เย็นนะกูเอา
เอามาเอามา ไอ้เหี้ย2แลก1ไอ้เหี้ย
นานนานนานมึงยังบ่เศร้าตีนะ
โอ้โหมันแรงจังอะเพื่อนมังกี้อะ
เฮ้ยมันแรงจังอะ
เฮ้ยบิ๊กมาแล้วงานนี้แหละงานนี้แหละเปลี่ยนเกมใช่ป่ะแอ๊ก
ใช่ใช่ ล่างนะ
เอามึงวางกูวางไม่ เดี๋ยวว่าสองอันในจุดเดียว
ได้ป่ะเข้ามาหน่อยดิ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมานะแดมมา ให้มันดูดหัวเลยเดี๋ยวผมคอให้
แตกจะสับไปดีแตก
โอ้โหเฮีย
หาน้องให้เจอสิจ๊ะ
มันติดจังอ่ะไอ้เฮีย
เราก็พอได้ปะ
หลังเพื่อนรักช่วยกูด้วยเฮีย ถอยถอยถอย
อย่าเลี้ยงดิอย่าเลี้ยง
เฮีย
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
นี่แดงแม่งโหดว่ะ
น้อง
โคตรตึง
เฮ้ยข้างหลัง
มันวิงวอล์กเหรอวะ
หรือเปล่า
มันวะ
พี่บอกตรงๆดอกเดียวไม่อยู่ขออีกสักดอกแล้วกัน
น้องมาแล้ว
โดนด่าก็แดกก็ได้ เฮ้ยเฮียโคตรตึง
น้องมาแล้ว
เว้ย มือลั่น
ยั้งทำไมเพื่อนเอาดิ
กลัวไงเฮีย
แบบเนี้ยกูจะแทง
ไอ้เฮีย
Too easy.
โคตรเดือ
Vengeance is sweet.
10 เต็ม 10เพื่อนเมื่อกี้
มีหวานมันเดินตรงนั้นน่ะมันมีหวานตรงนี้มันมีหวานตรงนี้กลับมากลับมา
เอาไงดีเพื่อน เอาปะ
เอาเวลาเอาเวลา
เอามังกี้ก่อน ตอนนี้ก่อนเพื่อนตอนนี้ก่อนตัวกู
เอา เวรกรรมกับตัน เพื่อนเอาอีกตัวนึง เอากัน คนเยอะแจกคนเยอะเลย เฮ้ยอะไรของมัน
หาน้องให้เจอสิจ๊ะ
แดมกดโดดผิดตัว
Who's on top now?
Too easy.
มุนเอเล่ตายดับเนียวเบิดเลย
ไม่ได้ว่ะระวัง ระวัง เฮ้ยมันจะเอาอ่ะมันจะเอาอ่ะเอาดิเอาดิเอาเหี้ยดิไอ้เนี่ย
อ๋อมันจะตายเหรอเพื่อนอีกนิดเดียว
จะตายอ่ะ
หาน้องให้เจอสิจ้า
เฮ้ยทำไมพากันเปิดตัวถึกกันวะไอ้เหี้ย
มันกดมันโอ้โหปา
เออ เฮียเบเฮแม่งโคตรตึงอ่ะ
หาน้องให้เจอสิจ้า
เฮ้ยกับตันเล่นต่อป่ะกับตันว่างหนึ่งเล่นเปล่าแล้วผม
เอาเดี๋ยว
ตัวเทพมาแล้วด้วยมาดิมาดิ
โอเค
เฮ้ยกัปตันทำไร
ตัวครับตัวครับ
เรียกกูชวนมาดอนดีกว่ากันนะ
นั่นมึงยังบ่เศร้าตีนะ
เอ้ย
Unbelievable. Easy.
นิดหน่อยไม่เห็นต้องเอาจริงเลย
เฮ้ยมันแรงอยู่นะเนี่ย
กัปตันผมว่าเรายอมกันดีกว่าว่ะ
นั่น
ทีมเราค่อนข้าง
เกิดแล้ว
ยังบ่เศร้าตีนะ
โอ้ยดิเหี้ย
หอคอยซุ่มมัน
เล่นตัวขี้โกงไอ้เหี้ย Hon แม่งยังขี้โกงอยู่งั้นน่ะด็อกเตอร์อ่ะเหี้ย คนเลิกเล่นเพราะด็อกเตอร์ไอ้สัตว์
นั่นนั่น
เกมเหี้ยเนี่ย
ยังบ่เศร้าตีนะ
Unbelievable. Next.
หอคอยซุ่มมันบ่เหลือเลยมึงยังบ่เศร้าตีนะ หอคอยซุ่มมันบ่เหลือแล้ว
เริ่มใหม่ดีกว่าปะ
เอออะไรว่ะกัปตันไม่ไหวว่ะไอ้สัตว์เวิร์ก